ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย คำโบราณกล่าวไว้ น่าเอามาขบ เอามาคิด ใช่ชาติใช่เชื้อ ถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่า หาใช่ชาติใช่เชื้อ ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา ฟังใหม่ๆก็งงคืออะไรเนาะ เมื่อขบคิด ถึงได้ความหมายที่ชัดเจน ใช่ชาติใช่เชื้อ เราเกิดมามีสัมพันธ์กัน พ่อแม่ พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย เกี่ยวเนื่องกันถึงเจ็ดชั้น เขาเรียกว่าญาติ แม้เป็นญาติ แม้เป็นพี่เป็นน้อง ถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อกันเลย ไม่เคยให้ ไม่เคยหยิบยื่น ไม่เคยช่วยเหลือ ไม่เคยดูดำดูดีกันเลย เหมือนเนื้อในป่า หาประโยชน์ไม่ได้ เพราะไม่เคยให้อะไรเขา ไม่เคยให้ข้าว ไม่เคยให้น้ำ ไม่เคยหยิบยื่นอะไรเหมือนเนื้อในป่าไม่มีประโยชน์ หาใช่ชาติใช่เชื้อ ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่น้อง ไม่ใช่ญาติ แต่มีความเอื้อเฟื้อกัน ห่วงใยกัน เหมือนเนื้ออาตมา เป็นหลักคิดของคนในปัจจุบัน เป็นหลักคิดของคนทั่วๆไป เพราะฉะนั้น นั่นก็คือว่าต้องช่วยเหลือกัน เอื้ออาทรกัน ถามไถ่กัน ถามสารทุกข์สุขดิบกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันเป็นบางโอกาส นึกถึง ท่านผู้ที่มีความรักความผูกพัน พี่กล้วย พี่แก้ว เมื่อคุณป้าประทีป จีนเกิด เจ็บป่วยกระทันหัน เส้นเลือดในสมองตีบ ไม่สามารถพูดได้ ชาไป ทุกอย่างลำบากมาก บุคคลที่รู้ ลูกชาย โทรหาพี่กล้วย โทรหาพี่แก้ว สองคนนี้รีบติดต่อหมอทันที สองท่านนี้รีบไปดำเนินการทันที หาหมอ หมอท่านใดเก่ง และหมอท่านใดที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ ให้หมอรักษา แก้ไขได้ทันท่วงที จากการที่จะเจ็บป่วยอย่างยาวนาน กลายเป็นดีวันดีคืน นอกจากนี้แล้ว ดูแล ดูแลไม่ว่าจะเป็นที่นั่ง ไม่ว่าจะเป็นที่นอน ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเงินตาบ้างนิดหน่อย ช่วยอย่างเต็มที่ เป็นที่น่าชื่นใจ และน่าอนุโมทนา นึกถึงความรัก ความผูกพัน ความเอื้ออาทร ความเป็นมิตรแท้ของพี่กล้วยและพี่แก้ว ที่มีต่อป้าประทีปดังกล่าวแล้ว เกิดความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือว่า มิตรแท้พึ่งได้ในยามยากดังกล่าวแล้ว ขอความเป็นมิตรแท้ ขอความรักและความผูกพัน ของพี่กล้วยและพี่แก้ว สุภาพสตรีที่มีน้ำใจงดงามดังกล่าว จงเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งก่อให้เกิด บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ขอจะได้เจอคนภัยคนพาล เจอแต่นักปราชญ์บัณฑิต หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สิทธิมัตถุ สิทธิมัตถุ สิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนัสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จกับพี่แก้วและพี่กล้วย ขอให้รวยตลอดกาลเทอญ